สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะในวันอังคารที่ 19 ธันวาคมปี 2516 ค่ะเจอกันอีกครั้งค่ะไม่เจอไม่ได้นะคะเรื่องนี้ต้องบอกต่อต้องแชร์ต่อค่ะทุกคนค่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยชาวไร่มันอยู่ไหนนะคะปลื้มอกปลื้มใจเนาะรวมทั้งกาแฟด้วยนะทุกคนค่ะหลังจากที่นะคะนายภูมิธรรมค่ะภูมิธรรมเวชยชัยนะคะร่วมเป็นสักขีพยานนะในการลงนาม MOU ค่ะระหว่างผู้ประกอบการไทยกับจีนนะทุกคนค่ะซึ่งก็นะ MOU ที่ว่านั้นก็คือการซื้อขายผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังค่ะทุกคนค่ะและผลิตภัณฑ์กาแฟ แน่นอนหากเป็นเรื่องนี้คือจะส่งผลดีในการผลักดันราคาภายในประเทศให้สูงขึ้นค่ะและแน่นอนเกษตรกรมีรายได้เรามาดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะเริ่มเลยค่ะทุกคนนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะคะเปิดเผยการเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือนะคะในวงเล็บ MOU ค่ะระหว่างผู้ประกอบการไทยจีนที่โรงแรมแวนด้าวิสตาคุนหมิงนะคะนครคุนหมิงค่ะสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะว่าด้วยการลงนามในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นตามนโยบาย Quick Win ของรัฐบาลนะคะในการผลักดันการส่งออกโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะได้มอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการค้าในประเทศค่ะณนครคุนหมิงจัดกิจกรรมจับคู่เจรจาการค้าทางออนไลน์ล่วงหน้าให้กับผู้ประกอบการไทยซึ่งมีผลิตภัณฑ์แป้งมันสำปะหลังมันคือแป้งนะทุกคนค่ะแป้งนะ แป้งมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์กาแฟค่ะ กับผู้นำเข้าสินค้าไทยในจีนนะคะในวงเล็บไทยยูนนาน Quick Win Business Matching and Networking นะคะหากการออกเสียงหรือพูดผิดอะไรต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ ซึ่งสามารถตกลงซื้อขายกันได้ค่ะและนำมาซึ่งการลงนามในครั้งนี้ ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้นำเข้าจีนนะคะทั้ง3คู่ค่ะโอ้3คู่เลย work เลยนะปังๆเลยซึ่งนะทั้ง3คู่นั้นนะคะได้แก่ค่ะทุกคนค่ะคู่ที่1ค่ะระหว่าง Startup Innocus กับบริษัทกวางตุ้งจงฉิง Biochemical Science and Technology จำกัดนะคะและคู่ที่2นะคะระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงคั่วกาแฟ กับบริษัทยูนานจงตง International Trade Company Limited นะคะและคู่สุดท้ายค่ะระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงคั่วกาแฟกับบริษัทยูนาน New Taste Agriculture Development Company Limited นะคะโดยเป็นการนะคะตกลงสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แป้งมันสำปะหลังค่ะและสตาร์ชนะคะที่ผลิตได้จากหัวมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์กาแฟนะคะคิดเป็นมูลค่าค่ะ 5,430.75 ล้านบาทเลยนะคะทุกคนค่ะและนะทุกคนค่ะทางด้านนายภูมิธรรมนะคะได้กล่าวแบบนี้ค่ะการหาตลาดล่วงหน้าให้กับมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์กาแฟในครั้งนี้นะคะจะส่งผลดีต่อราคามันสำปะหลังและกาแฟในประเทศค่ะที่จะปรับตัวสูงขึ้นจากการที่ผลผลิตนะคะมีตลาดรองรับและช่วยให้เกษตรกรขายผลิตภัณฑ์ได้ราคาดีขึ้นมีรายได้มากขึ้นค่ะซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่ต้องการลดรายจ่ายนะคะเพิ่มรายได้ขยายโอกาสและจากนี้ค่ะจะเดินหน้าหาตลาดล่วงหน้าให้กับสินค้าเกษตรอื่นๆต่อไป อันนี้นะคะก็นายภูมิธรรมได้กล่าวไว้นะคะและก็กล่าวว่าในการเดินทางไปคุนหมิงในครั้งนี้นะคะได้รับรายงานจากนายรัฐวิมลจันทร์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในประเทศค่ะนครคุนหมิงนะคะถึงการไปสำรวจตลาดสินค้าไทยนะคะในห้างสรรพสินค้าปาร์คสันนะคะซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าแรกของต่างชาติที่เข้ามาเปิดสาขาในจีนค่ะก่อตั้งนะคะเมื่อปี 2537 ค่ะและเข้าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงด้วยนะคะในปี 2548 นะคะถึงปัจจุบันเนี่ยมี 42 สาขาใน 28 เมืองจำหน่ายสินค้ามากกว่า 5,000 แบรนด์และมีสมาชิกนะคะกว่า 17.9 ล้านคนซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะจะร่วมมือกับห้างในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดสินค้าไทยนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการของไทยต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะทุกคนคะแม้มีความคิดเห็นอย่างไรชาวไร่มันกาแฟด้วยนะยกมือขึ้นคอมเมนต์กันเข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีเลยวันนี้นะคะช่องมามี Oscar ค่ะชาวนาคนนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกระทรวงพาณิชย์นะคะเพจกระทรวงพาณิชย์ค่ะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วพบกันนะทุกคนค่ะบ๊ายบาย